สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ เป็นไงป๋า มันเป็นยังไง สายหัว
อีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วนะครับพี่ทอนนะครับ มันเป็นยังไงพี่
ปั่นแล้วก็หวานปุ๋ย
ป่าระหว่างฝุ่นเข้าปีเหรออ๋อ
ฮิโร่แปดศูนย์
กิโลแปดศูนย์ นี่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 
น้ำมันไม่มีก็เลย
เขาสนใจนะพี่
ตรงบางละกรรมเขาก็ทำขายนะ
บางละกำเหรอพี่ที่โลก
บางละ แม่งช่างนบก็ได้ติดต่อตรงหนองหลวงนะ
ช่างนบหนองหลวง
เนี่ยลงกลึงตรงเนี้ย
ลงกลึงช่างนบเหรอพี่เขาทำขายใช่ไหม
สั่งทำเขาก็ทำให้
อ๋อ
แต่ตรงบางละกำก็มี
ครับคู่เท่าไหร่พี่
ประมาณหมื่นเนี่ย
คู่ประมาณหมื่นนึงอ๋อ
เมื่อก่อนนะหมื่น
เมื่อก่อนหมื่นแต่ในนี้ผมว่าไม่ได้แหละมันมันน่าจะแพงนะครับ
ไม่รู้
ข้างตีว่าข้างห้าพันเนาะพี่เนาะมาก่อนเนาะ นี่นะพี่ทอนอยู่กับพี่ทอนคันที่ว่า ไปไถนาน้ำดูนั่นแหละที่ผมไปถ่ายมาแล้วก็มีคนสนใจเยอะนะครับสนใจล้อเหล็กพี่ เพราะว่ามันมันไปได้อ่ะอ่าแต่แต่เขาหาที่ทำไม่ได้
เนี่ยลงกลึงช่างนบเลย
ลงกลึงช่างนบหนองหลวงอ่าจังหวัดอะไรพี่
ตรงเนี้ยทางออกไปบ้านหนองหลวงอ่ะ
ทางออกไปพิจิตรเหรอ
ปั๊มน้ำมันเนี่ย
พิจิตรเหรอพี่พิจิตรอ๋อ
เนี่ยออกจากไปประมาณห้าโล
ครับแต่แถวนี้
ถึงปั๊มช่างนบ
อ๋อ ขนาดยางหมดยังไปได้เลยนะพี่
ยางโล
ยังไปได้เลยนะเนี่ย
ว่าจะเปลี่ยนใหม่อยู่
โอ้เดี๋ยว เอาวางติดตรงไหนอ่ะ
เลยให้คันมาดึง
พี่บอกติดด้วยนี่นะครับโรตารี่ ใส่โรตารี่ พี่กว้างเท่าไหร่นะ
สองเมตรยี่สิบ
สองเมตรยี่สิบ โอ้
โอเวิร์ด
อะไรนะพี่
ของโอเวิร์ด
ของโฮเวิร์ดนี่นะครับโรตารี่ปั่นหวานแห้งนะครับใส่ฟอร์ด วันนี้ได้ข้อมูลแล้วได้ข้อมูลรถเหล็กแล้ววันนั้นถ่ายแต่ไม่ได้ข้อมูลรถเหล็ก
แต่อะไรกับแพงเพชร
อะไรกับแมงเพชรอ๋อ
มีอะไรอยู่กับแพงเพชร
ครับฟอร์ดพี่กี่แรงเนี่ยหกพันหกเหรอ
เจ็ดพันหก
เจ็ดพันหกฟอร์ดเจ็ดพันหกนะครับ นี่ กี่ปีแล้วพี่เนี่ย
ก็ ตั้งแต่สามสามอ่ะ
ตั้งแต่ปีสามสาม สามสาม
ก็
สามสิบกว่า สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ ฟอร์ดรุ่นเก่า <laughs> แต่รอยพี่ปั่นถนนถนนมาด้วยเมื่อกี้
หญ้าเยอะก็เลยทำให้มันเรียบ
รับงานทางไหนบ้างพี่รับงานทางไหนบ้างเนี่ย
แถวบ้าน
แต่ว่าเนาะมันได้ออกนอกพื้นที่แล้วเหรอ ไม่ไม่ไม่ไปแล้ว
ไม่ทำของ
ไม่วะ อ๋อ อันนี้ของพี่นาพี่เอง
เจ้าเหรอ
อ๋อเช่า นาเช่านะครับเดี๋ยวดูพี่เขาปั่นกันแล้วกัน นี่นะครับพี่สุนทรนะครับผม
ถ้ามันมีน้ำจะไปดี
อ๋อถ้ามีน้ำจะไปดี จังหวัดพิจิตรนะครับ
ไปเลยก็ได้บ้าง
เออพี่ปั่นทำงานก่อนก็ได้ <laughs> โอ้ยไป รุ่นเดอะนะครับรุ่นใหญ่โอ้ย โอ้ ในนาพี่เขาเองนะครับ สบายสบาย ว่ากำลัง ตัวนี้ก็สามสิบกว่าปีนะครับฟอร์ดในตำนานนะครับผม อยู่กับพี่สุนทรเนาะ ก็ตีซะว่าคู่ละประมาณตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองโทรมาถาม นี่นะครับปั่นแล้วนะครับผม ดินแห้ง ทรมานคนขับดีจังเลยนะครับ มันเขย่านะครับทุกคน อ่าอย่างไรล่ะมันมันกระแทกน่ะ โอ้ ไปสองร้อยนี่รู้เรื่องเลยนะครับ เพราะว่าลอตเตอรี่ สองเมตรยี่สิบนะครับ พี่ทองเขาก็รับปั่นอยู่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับไร่ละสองร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ ไถนี่ก็ สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับผม เดี๋ยวนี้พี่คงไม่ได้รับงานนอก ไกลๆแล้วนะครับ โอ้ ป่าทอนขาโหดนะครับ ชวบ ที่ไถหัวก้อนเบลเลอร์เลยนะครับทุกคน โห โอ้ สุดยอดนะครับ ถ้าใครมีรถไถใหญ่ก็ลองมาทำตามแบบพี่ทอนก็ได้นะครับ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ แจ๋วเลยนะครับแบบนี้ วานเข้าปีนะครับพิโลกเอ่อแปดศูนย์ เห็นก้อนขี้ไถแล้วน่ากลัวแทนเลยนะครับ เออ มันโยกคนขับนะครับเนี่ย โอ้ ขนาดเครื่องใหญ่นะครับทุกคน ยังหนักเครื่องเลยนะครับ พี่เขาก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบ โอ้หนักเครื่อง ดินมันเหนียวนะพันไปปั่น มันถึงหนักเครื่องนะครับ ยาวไปยาวไป แป๊บเดียวนะครับหมดจะหมดบิ้งแล้วนะ มาละ โอ้ สุดยอด นี่ ปิดฝาท้ายด้วยนะครับปิดฝาท้ายให้มันเรียบ ก็ซินรั่วนะครับแต่พี่ก็กลับไปทำซินเลาะซินซินไปปั่นก่อนนะครับผม โอ้ อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ